อื่นๆที่ ขัดแย้งเข้ามาแทรกแล้วมันก็บ่เฮ็ดเลย อันนั้นนั่นแหละเพิ่นจังว่าว่า ในการทำความดีอย่า ผัดวันประกันพรุ่งที่เพิ่นว่านั่นนะ เออถ้าว่ามื้ออื่นก่อนมื้อฮื้อก่อนจังซี่แล้วเลยบ่ได้เฮ็ด ที่ว่าเป็นหยังคือฟ้าวอาจารย์ใจฮ้อนแต่เพิ่นว่า มันบ่แม่นใจฮ้อนถ้ามีโอกาสได้เฮ็ดเฮ็ดโลดเฮ็ดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เข้าโลด มันตายเป็นเด้ คำว่าความตาย เศร้าหายใจทำได้ตายโลด มันบ่ได้ยากปานใดเด้ไอ้ความตาย มันสิเสียดายเมื่อภายหลังถ้าเฮาคิดทำดีเราเฮ็ดโลด อ่าอย่าไปหาความสมบูรณ์มูลพร้อมในการกระทำดี มันบ่มีดอกคำว่าสมบูรณ์ในโลกอันนี้บ่มี โลกนี้ค้าเข้ากันไป เบิดทุกอย่างสมบูรณ์ดีแล้วในนี้ถ้าผู้ใดอยากรู้อนิจจังทุกขังอนัตตาก็มีอยู่ในโลกนี้แหละ ความ บ่เที่ยงแท้แน่นอนมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว เป็นชื่อว่าความตายนี่เป็นของแน่นอนแล้วก็หนีบ่ได้พร้อมนั่นแหละสิบ่ได้เสียดายเมื่อภายหลัง จิตมันสิติด ความคิดที่ติดไว้ว่ากูบ่ได้เฮ็ดนี่ มันสิติดไว้มันสิห่วงมันสิกังวลฟ้าวเฮ็ดโลด คิดปึ๊บขึ้นมาเฮ็ดปั๊บโลด ที่บอกว่า ใจฮ้อนมันบ่แม่นใจฮ้อน ถ้ามันสมควรเฮ็ดอยู่ในเดี๋ยวนี้ขณะนี้ก็เฮ็ดเลย บ่ได้ห่วงเด้ เป็นการทำให้ชิน ในการนึกถึงความดี ชินในการกระทำความดี คิดเร็วทำเร็วซึ่งเป็นความดีนี่เออสมควรที่สิตุริตะตุริตังรีบรีบเร่งเร่งเร็วเร็วไวไวเด้ ภาษาบาลีเพิ่นวางสั่น ให้รีบทำเลยด่วนทำเลยจังสิบ่ได้เสียดายเมื่อภายหลัง ถ้าบ่ทำเดี๋ยวนี้ในขณะนี้ปุ๊บความบ่ดีสิเข้าแทรก เพราะว่าความเคยชินของคนทั้งหลายนี่ ก็คือความเห็นแก่ตัวเข้าแทรก นี่แหละคือความบ่ดีเฝ้าเฮ็ดปั๊บปั๊บโลดอีหยังก็ดี เฮ็ดแล้วก็คือมันก็แล้วไปเด้ล่ะบ่ได้ห่วงกังวลว่าเฮาบ่ได้เฮ็ด คำพระเพิ่นเว้าเว้าง่ายง่ายแต่ว่าความละเอียดลึกซึ้งมีมากเด้อ เอออย่าผัดวันประกันพรุ่ง เพิ่นเว้าจังซี่ เออ อย่าอ้างฮ้อน อย่าอ้างหนาว อย่าอ้างว่าว่าท่านเหมาะอย่าอ้างว่าว่าท่านมี อย่าอ้างกาลอย่าอ้างเวลาถ้าสิทำดีให้ทำเลยนี่ ความหมายของเพิ่นละเอียดลึกซึ้งเด้อ ว่าเฮาฟ้าว เฮ็ดแล้วแล้วเลยเด้ แต่ว่าถ้าอันใดที่บ่ได้เฮ็ดมันสิคะนึงหา มันสิคะนึงหาบาดสิตายที่จิตมันไปติด มันบ่แล้ว คำว่าจิตไปติด ทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามที่สิเฮ็ดให้เร็วเฮ็ดให้ไวเพื่อบ่ให้มันติดให้มันชิน แล้วก็ถ้าการบรรลุธรรมทั้งหลายแหละมันก็ไวก็เร็วตามความเฮ็ดนั่นแหละ พวกเดี๋ยวก่อนอันนั้นก่อนอันนี้ก่อนมันก็เดี๋ยวคือกันนั่นแหละอันพวกนั้น เออ ได้ทำซาพวกนี้ ได้ทำซาเพราะว่าผัดวันประกันพรุ่งถ้าเฮาสิเทียบตัวอย่างแล้วคือ พระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า องค์แรกที่เพิ่นอธิษฐานไว้ขอให้ได้ บรรลุธรรมเป็นองค์แรกในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งคือพระอัญญาโกณฑัญญะนั่น เขา เป็นม่านขึ้นมามีน้ำนมแล้วเพิ่นฟ้าวรีดน้ำนมออกมาไปเฮ็ดข้าวมธุปายาสถวายพระพุทธเจ้าเพิ่นก็อธิษฐานพร้อม ว่าขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ผู้ข้าได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์องค์แรกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเถิดนะ มันก็ส่งผลจังซั่นอีหลีเพราะว่าเขาเจ้าตั้งจิตไว้แบบนั้น เออนี่แหละ ตั้งอารมณ์จิตไว้แบบนั้นส่วนผู้น้องเดสุภัทปริพาชก อ้ายไปส่วนว่าพากันไปเฮ็ดเขาถวายพุทธเจ้าต่อเฮา บอกว่า เขาขึ้นเล่าก่อนจังเฮ็ดนั่นเขาขึ้นเล่าก่อนจังเฮ็ดก็เลยกลายเป็นว่าที่จริงเขาขึ้นเล่าก้อนหมู่กับเพิ่นนั่นแหละถวายก้อนหมู่ก็จริง แต่ว่าได้บรรลุธรรมเป็นผู้สุดท้ายใน พระพุทธเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่นี่นี่ละเปรียบเทียบให้ฟัง บาดนี้เฮา คนที่บรรลุธรรมจะเป็นเด็กน้อยนั่นเด้สิบ่สบายก่อนบ่ เออสบายกว่าหมู่เด้ คือบ่ฟ้าวเฮ็ดนั่นแหละ คือทุกสิ่งทุกอย่างเฮาพยายามที่สิ หว่านล้อมให้จิตใจเฮา คิดเร็วแล้วก็ทำเร็วในในการทำความดี อันใดมันบ่เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนเสียชีวิตทรัพย์สินเฮ็ดโลด ปั๊บโลด ตาเฮาเห็นนี่ สิ่งใดที่กีดขวางถนนหนทางอยู่ เฝ้าลงไปดึงออกโลดเพราะว่าย่านหยังย่านผู้อื่นเขามาเหยียบ มาทำเหตุให้จากผู้คนผู้นั้นเป็นอันตรายนั่นเฝ้าเฮ็ดโลดบ่เสียหายหยังเลยในจังซั่น เออเก็บไม้ลอยน้ำขึ้นมาย่านน้ำเน่าจังซี่เฮ็ดโลด เห็นเต่าเห็นปูเห็นปลาตามถนนหนทางเอามันหนีออกไปปล่อยให้มันปลอดภัย ทั้งหลายแหล่แล้วนั่นก็กลับคืนหาเจ้าของเบิด นั่นล่ะจึงบอกว่าให้ฟ้าวๆลิ่งๆเรียบเรียบ เร็วๆตุลิตะตุลิตังสีขะสีคัง มันเป็นภาษาบาลี บ่แม่นบอกคำของจองเด้มันแปลว่าจังซั่นอีหลีเด้รีบๆเร่งๆเร็วๆไวๆ ตุลิตะตุลิตังเร็วๆไวๆ คิดดียามใดฟ้าวเฮ็ดโลดถ้าว่าซั่นความบ่ดีเข้าแทรกเด้เข้าแทรกแล้วบ่เฮ็ด บ่เฮ็ด อย่างที่ว่าที่พาเฮ็ดว่าเฮาฟ้าวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เออรู้จักอาศัยรู้จักนิสัยอาจารย์อยู่จังนั้นนั่นนี่ แต่ของก็พยายามซึมเอาตี้ความไว ซึมเอา เพิ่นใจฮ้อนซั่นเพิ่นบ่ได้ใจฮ้อน จักสิเฮ็ดเอาหยังถ้าพูดถึงข่อยเฮ็ดน่ะข่อยสิเฮ็ดเอาไปหยัง เออ ข่อยฝึกนิสัยพวกเจ้าให้มันเป็นอุปนิสัย ฝึกให้มันชิน อยู่กับผู้ใดให้มันได้ผู้ผู้นั้นนะ ได้ความในการกระทำอย่างเฝ้าเฮ็ดโลด ถ้าบ่ได้เฮ็ดแล้วห้ามมันตายก่อนเสียดายมาภายหลังเด้ แต่ไปฆ่าห่วงเด้บัดนี้โอ้ยอันนั้นกูก็บ่ทันเฮ็ดอันนี้กูก็บ่ทันเก็บ คือว่าอันนั้นอันนี้ล่ะ ถ้าคิดพอแล้วเอาใส่รถไปโลดถือว่าลืมของสิ เออเดี๋ยวบัดนั้นก่อนเดี๋ยวบัดนี้ก่อน ส่วนมากบ่ได้เอาจักคน ลืมเบิดเห็นบ่ แต่เฮ็ดเฮ็ดโลดนะ เพราะแต่คิดพอว่าอันนี้ลืมของไว้นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ซาดแล้วซาดบ่เฮ็ดลืม จังซั่น บัดนี้มันสิมีผลเบิดทุกอย่างเลยตีวงล้อมล้อมเขาล้อมเขา เออเป็นกุศโลบายต่างๆนานาที่เฮ็ดให้เฮา อยากรู้ธรรมเร็วอยากเห็นธรรมเร็วอย่างจังซี่มันก็เลยซึมเป็นอุปนิสัยไป <coughs> เพียงแต่ไอ้ อะไรมื้อนี้
เห็นอยู่ครับเห็นพระองค์นี้นะครับ
เออ
เป็นนางอยู่ทั้งเทิง
เออ
ไปไปให้ว่าไปเบิ่งแนวนะครับเห็นเทวดาตามพวกใหม่ล้อมครับ
ในเขตบริเวณวัดเฮานี่
ครับผม
จังซั่นล่ะ นี่แหละรักษาอารมณ์ให้มันดี คือเฮาไปอยู่ในบ้าน มันบ่มีเด่นสิมาเว้าเรื่องธรรมะให้ฟัง เว้าพื้นผู้นั้นเว้าพื้นผู้นี้ เออ หลายอันหลายอย่าง บ่มีดอกอันที่สิเว้าเรื่องทางพ้นทุกข์หรือว่าทำให้จิตใจเฮาสงบเย็นลงได้เกิดเป็นบุญนี่กุศลนี่บ่มี มีแต่แนวเล่าร้อนอย่างงอกๆมาหากันก็เว้าล่ะเดี๋ยวก็ส่วนไปตึกแหหั่น เดี๋ยวก็ส่วนกันไปหั่นไปนี่แนวบ่ได้ว่าสิพ้นทุกข์จักเม็ดดอก ส่วนมากเป็นจังซั่นเบิด ถ้าเฮาอยู่ในนี่ที่สัปปายะที่เหมาะสมกับ การปฏิบัติเพิ่นเลยเอิ้นที่สัปปายะแล้วก็ ประเทศอันสมควรหมายถึงสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนี่มีแต่เป็นประเภท สัมมาทิฏฐิหรือมีความคิดเห็นอันตรงกันบ่แย้งกัน อีหยังอีหยังมันก็เลยรู้สึกว่าสบายเบา เบา บัดการรักษาอารมณ์เวลามาเข้าภาวนาปั๊บโลดมันไปโลด พญามารเด้
เห็นพระอย่างนี้ครับ
เห็นพระองค์ใด
อืม
สว่างแบบใดสว่างอยู่บ่
ทางจำเห็นเนี่ย
สว่างซ้ำเห็นเออ นั่นแหละผู้นั้นเด้ยาเย็น
อืม
เป็นจังได
มันเป็นก็ชัดแต่ว่าจิตใจก็ต้องบ่ไปกราบ
เออ
แต่จากตรงดีขึ้นไปคืออาจารย์สอนก็ ไปกราบเพิ่นก็คิดว่าเพิ่น
เออ ดิ่งขึ้นไปกราบตีนเพิ่นละอยู่หั่นล่ะพ่อบ่ต้องเอียงอีก บ่ต้องไปว่า
มัน ลืมคำภาวนามันก็คิดว่าสิไปอย่าง
นั่นแหละมันมันลืมอยากบอกที่ อธิบายฟังว่ามันสิไปบาดเฮาเผลอเห็นบ่ ปึ๊บมันตัดร่างกายออกละไปละ คำว่าตัดร่างกายคือมันบ่หูเมื่อแล้วสิ บ่จักละคำภาวนาก็บ่มีอิหยังก็บ่มีแล้วแต่ว่ามันดิ่งอยู่พุ่นล่ะเห็นบ่ นั่นแหละอยู่ นำเพิ่นนั่นแหละตายมันได้ก็ไปหั่นแหละเออ นั่นแหละจึงว่าให้รักษาอารมณ์ อย่าไปสนใจคำเว้าคำว่าของปากคน อยู่บ้านก็บ่อึดบ่อยากเฮ็ดเอาอยู่เฮือนก็ได้แล่นไปหยังฮอดพุ่น ก็เบิ่งตัวอย่างนั่นผู้มันเว้านั่นเป็นตัวอย่างได้อยู่บ่ เบิ่งตัวอย่างผู้เขาเว้านั่นน่ะสิได้เจ้าเฮ็ดอยู่หม้องใดนี่มันมีอยู่บ่บ่มีมีแต่เวกวากเวกวากใส่กันกับลูกกับเต้ากับเราหลานทั้งหลายแหล่นั่นแหละ เออบัดสิมาสิมาภาวนาจังซี่แล่นไปหยังเด้เฮ็ดเอาอยู่เฮือนก็ได้วะ โอ้ให้มันได้ก็ก่อนเถอะหน้าเออถ้าได้แล้วบ่มาก็ได้ ถ้าได้แล้วนั่นน่ะเออทรงอารมณ์ได้นิ่งอยู่จังซั่นน่ะเออบ่ต้องมาอันนั้น อันนั้นเว้าซื่อๆคือคนบ่ดีนี่สิคิดแต่แนวบ่ดีเด้เขามาขวางมันเฮาสิเว้าเรื่องดีปานใดก็ตาม เออเขาสิคิดแนวบ่ดีเขามาเทียบทันทีโลดเอาแต่ของบ่ดีเขามาเทียบเพื่อสิให้เฮาเห็นคอยตาม แม้นเฮาเห็นคอยตามแล้วไปเลยเด้นี่บ่เห็นว่าสิพาเฮาพ้นทุกข์ได้ นั่นแหละต้องเป็นโตของตัวเองให้ได้เด้อ เอาธรรมเป็นใหญ่ใจกับธรรมให้เป็นอันเดียวกันผิดถูกจั่งใดก็เอาธรรมเป็นเครื่องตัดสิน เอาธรรมมาเทียบจังสี่จังสี่สี่แหละครับอย่าไปสนใจสุขกับทุกข์แต่ของเฮ็ดเอาเองเบิด นี่แหละจังว่าปัจจตังธรรมมันรู้ได้เฉพาะตน เฮาอยากอธิบายนี่ อยากเอาความรู้สึกที่เฮาเป็นปลาบปลื้มนี่ยัดใส่ในความรู้สึกผู้นั้นพุ่นเด้ แต่ว่าเขานั่นที่คนคิดบ่ดีน่ะ ก็สิคิดแต่ว่า หาหลักการและเหตุผลต่างๆที่สิเฮ็ดให้คนผู้นี้เศร้าเสื่อเนี่ยจังซี่เศร้ามาปฏิบัติธรรมเด้ดึงมาคิดออกเบิดเด้ นั่นแหละคือความบ่ดีของเขา เขาสิคิดออกได้เบิด ทุ่มเทสุดชีวิต แล้วก็แล้วไปได้ฮะนี่ว่าบ่ได้มีหยัง จังว่าอยากให้ทุกคนต้องเป็นตัวของตัวเองอัตหิอัตโนนาโถ เจ้าของเป็นที่พึ่งของเจ้าของ ที่มันบ่ทำลายให้ผู้ใดเสียชีวิตทรัพย์สินมาโลดส่วนมันสิผิดอกผิดใจผู้ใดก็สร้างโคตรพ่อโคตรแม่มันบอกเลยเออ มันสิซ้ำใดเดี๋ยวนี้มันสิเฒ่าซ้ำใดวะภาษาบ่จักเกิดบ่จักตาย บ่ได้ต่างกันด้วยกับสัตว์เดรัจฉานหาอยู่หากินเคี้ยกินปานไก่พาลูกพาเต้าเคี้ยกินกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กไปใหญ่ขึ้นมาก็ตีกัน นะนี่เท่านั้นแหละ บ่มีหยัง คนเฮาสิมีคุณค่าเพราะว่าทำประโยชน์แก่สาธารณะนอกนั้นบ่มีค่าหยัง บ่มีค่าหยัง ได้ทุนมาแล้วนี่ห้าสิบห้าสิบนี่ คือความเกิดเป็นมนุษย์นั่นเองนี่ทุนผู้ละห้าสิบ เฮาสิสร้างบุญเฮาสิสร้างกำไรไปในทางบุญบ่นะ บ่มีหยัง บ่ได้ต่างกันกับหมูกับหมาหากินแต่เฉพาะครอบครัวเจ้าของตระกูลเจ้าของนี่เท่านั้นแหละก็ตายไปตายไปแล้วไปลงนรกลงนรกก็จังมาไต่เต่าลำดับขึ้นมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์เดรัจฉานจังมาเป็นคนเนี่ยก็ขึ้นมาอีกมาเป็นจังซี่อีก ก็มาหาอยู่หากินเป็นคือเก่านี่แหละ เคียกินคือไก่แล้วก็ ที่เสียสละอันนั้นอันนี้ คนเฮามันบ่ธรรมดาเลย ความฉี่ตนีที่เหนียวหรือความอิจฉาริษยามันทำได้เบิดทุกอย่างเลยทั้งๆที่บ่รู้ว่าอันนี้เป็นโทษหรือเป็นประโยชน์บ่รู้กูเฮ็ดอย่างเดียว ขนาดนั้นบ่แม่นธรรมดา <coughs> นั่นพวกเฮา มันเป็นตนาเบื่อหน่ายอย่ามาเกิดน้ำแม่มันเนาะ เข้าใจว่าล่ะยายทอง อย่ามาเกิดน้ำโคตรพ่อโคตรแม่มันรู้จักว่าล่ะ <laughs> เออมันเป็นจังซั่นเด้ ทำให้เห็น วัฏสงสารด้วยความเบื่อหน่ายบ่แม่นเบื่อหน่ายแบบบ่ได้ดังใจ เบื่อหน่ายแบบสลดใจ เออนิพพิทาญาณแปลว่าความสลดหดหู่ใจที่เห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ หาอยู่หากินแย่งชิงฆ่ากัน ทำลายทำลายกันหลายอะไรอย่างเฮานำเขามาสอนเจ้าของ นั้นเฮาเห็นน้ำโทรทัศน์มันก็ตามที่เขายิงกันฆ่ากัน ตบตีกัน หลายอย่างนั่นแหละนำเขามาน่ะเกิดความสลดสังเวชใจ หน่าเบื่อหน่าย แหละถ้าเห็นนะจังซี่แหละเลียโตนเฮ็ดจังใดเขาสิรู้ธรรมได้บัด เฮ็ดจังใดคนทั้งหลายเหล่านี้สิ พ้นออกจากการเกิดได้ทั้งเบิดน้อนี่เป็นจังซี่ นั่นแหละน่าสลดใจก็ ก็เอามาสอนเจ้าของเอง แล้วก็ หมุนเข้ามาหาความคิดของเจ้าของบัด ที่กูหาอยู่หากินเท่าทุกวันนี่ก็ว่าไปละบัด ดิ้นรนขนขวายก็เพื่อตนเพื่อครอบครัวไปบัด ครอบครัวกับตนกับอันเดียวกันกับตระกูลกับตนกันเดียวกันแต่ว่างตนว่างโตบ่ได้ ว่างความอาลัยในคำว่าญาติพ่อแม่พี่น้องลูกเมียหยังก็แล้วแต่บ่ได้ เฮาก็ยังไปบ่ได้ แต่ว่าถึงกับขั้นนั้นล่ะขอให้สะสมไว้ซะก่อน บารมีนี่แปลว่ากำลังใจอันสูงสุดนี่ ถ้ามันเต็มแล้วมันถิ่มได้เบิดนั่นแหละถ้ามันบ่ทันได้เต็มยังมีอะไรอยู่ ก็ขอให้สั่งสมเอาไว้ซะก่อน เพื่อเป็นอุปนิสัยไปในภายภาคหน้าภพหน้า คนเฮาเวลาตายมันคิดถึงอยู่สองอย่างนั่นแหละ โดยความเคยชิน บ่แม่นว่าตั้งใจคิด ความเคยชิน ชินในการทำความดีมันก็สิหมุนไปหาความดีความคิดเฮานั่น จิตนั่นแหละ จิตติดบางใดไปบางหันเด้ติดในเรื่องเล่าใดไปในเรื่องเล่านั้น เกิดไปตามภพภูมิอันนั้นอันนั้นเด้ ห่วงไห้ห่วงหน้าห่วงก็เป็นฉี่เจียมกับแจ่งูเขียวเกี่ยวกับปอมเป็นไป เป็นจังซั่นเด้ห่วงสัตว์เลี้ยงปูปลาก็ไปเกิดเป็นอันนั้นล่ะ ถ้านึกถึงบุญเออมื้อนี้สิเอาหยังไปท่านนอตื่นขึ้นมื้อนี้สิเอาหยังไปใส่บาตรนอเออยังไข่แน่ เป็นจาค่านุสติกรรมฐานเข้าหลักกรรมฐานสี่สิบอย่าง ตายในมื้อนั้นที่ตั้งจิตไว้ นะมันก็ยังไปเป็นเทวดาได้ นั่นแหละที่บอกทุกๆคนไว้นะตั้งสูงสุดไว้เลยอารมณ์จิตสุดท้ายก่อนที่จะหลับนี่ พยายาม สมาทานศีลโดยตัวเอง ศีลห้านั่นแหละ สมาทานโดยตัวเองเมื่อสมาทานแล้วก็พิจารณาซะความทุกข์ยากลำบากต่างๆในการทำมาหากิน ทุกคนดิ้นรนขวนขวายเพราะว่าความปรารถนาความสุขในความสุขนั้นที่เฮาบ่เข้าใจ เฮาปรารถนาความสุขโดยรูป ร่างกาย วัตถุสิ่งของคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นสิดลบันดาลเฮามีความสุข คนใดแท้ที่จริงแล้วบ่แม่นเนี่ยโอ้กูคิดผิดเนี่ย เกิดเป็นหยังกะสร้างต่อไปนี่กูบ่ขอเกิดอีกคิดไปแล้วสรุปลงว่าตายยามใดขอไปพระนิพพานยามนั้นเถอะ ภาวนาไปตั้งจิตไว้แล้วนี่ตั้งความ เจตนาเฮาตั้งไว้แล้วนี่ครับใส่คำบริกรรมภาวนาบัดนี้เอาไปจนหลับ ข่มไว้บ่ให้มันคิดไปทางอื่นพุทโธหรือนามพะทะหรือที่สวดมนต์นามัตุพุทธานังหรืออิติปิโสหยังก็แล้วแต่ไปไปของมันเรื่อยๆตายแล้วมันทั้งไปดอกไปเอาเองดอกพอมันตั้งไว้แล้ว อารมณ์จิตสุดท้ายก่อนที่จะหลับสำคัญ และอารมณ์จิตแรกก่อนที่จะลุกตื่นขึ้นมาปุ๊บจึงมีสติดอกคนน่ะนะในขณะนอนหลับบ่มีดอก ที่จริงนะคำว่ามีสติในขณะหลับก็มีอยู่แต่ว่าเฮาบ่ทันชำนาญถึงขั้นนั้น หลับมีสติเป็นจังได ผู้ใดจับลมหายใจเข้าออกในการภาวนานอนนอนภาวนาใด มันสิรู้เอาเองดอกแต่ว่าเว้าบ่เป็นซื่อๆหูจักเบิดพลิกคิงแนวนั้นแนวนี้นอนโกนนอนบ่โกนแข้งข้างนั่นข้างนี้หูจักเบิด แขนขาชา นอนแบบนี้โอ้ยชาเบิดเลยเว้ยพลิกจักหน่อยก่อนนะก็ยังมีขนาดที่หลับอยู่เด้นั่นน่ะ นั่นแหละผู้เคยเป็นจังสิฮู้ ชาเบิดนี่ข้างนี่ นอนตะแคงนี่ชา เอามันชาแล้วเด้พลิกจักหน่อยก่อนก็พลิกลงอีหลีเด้หั่นมันเป็นเอาเอง เออ พลิกลงแล้วมันเศร้าหรือต้นเอาขึ้นมาอีกนั่น นอนแบบตถาคตไสยา นอนแบบพระพุทธเจ้านอนคือนอนในฌานนั่นเอง ฌานคือเพ่งนั่นแหละสิเพ่งอารมณ์ใดก็คิดเอา เออมักแบบใดเพ่ง จับภาพพระบ่จำภาพพระได้บ่นั่นสิก็เพ่งภาพพระนั่นแหละไปมันรับในหันตายมันได้ก็ไปหันแหละ ตายมันได้ก็ไปทันที แต่พวก จับหลับก็คือจับลมหายใจได้กับคำบริกรรมภาวนา ชินเขาชินเขาก็รู้เองดอก แม้ขณะคน ผู้ละถึงขั้นว่าพระผู้เพิ่นเก่งแล้วนั่นนะเออเจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่นฮู้ว่าสิตายปุ๊บ เพิ่นหาลักไปโลดเด้ เออเพิ่นเพิ่นไปหม่องที่เพิ่นชินโลดเด้คือยกความรู้สึกทั้งหลายเนี่ยไปพุ่นล่ะตัดขาดแล้วออกจากร่างกายบ่เจ็บบ่ปวดจังเด้ อันอื้ออาอาอานั่นก็เป็นเรื่องของร่างกาย มันสิหายใจเข้าหายใจออกนั่นน่ะเพิ่นจะซ่อมเบิ่งอยู่หั่นเด้นี่แหละคล้ายๆกับคน ซ่อมกับของนอนหลับได้มันก็ซ่อมเบิ่งดูมันสิขาดจังไดถ้าว่าท่านขาดยังพอมีประโยชน์บ่นอนนี่เอาคืนนั่น เออถ้าบ่นี่ บ่ไหวแล้วเว้ยธาตุขันธ์บ่อยู่ไปนี่ไปเลยล่ะ เป็นสัตว์ถ้าฝึกได้แล้ว สามารถเลือกได้ เอาละพอเมื่อ
สาธุ